สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมอยู่กับ รักเซลนะครับอีซูซุชลบุรีนะครับ สาขาศรีราชานะครับผมวันนี้ก็ขออนุญาตมาแนะนำตัวนะครับผมกับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกคนทุกท่านนะครับ อยู่กับเซลล์รักนะครับผมวันนี้ก็หาก ลูกค้าท่านใดนะครับหรือเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่เป็นสมาชิก ของอีซูซุอยู่แล้วนะครับผมวันนี้ก็ มีความต้องการนะครับผมอยากจะออกรถป้ายแดงนะครับผม กับอีซูซุของเรานะครับ ก็เรียนเชิญที่ โชว์รูมนะครับผมอีซูซุสาขาศรีราชานะครับ มี รถให้ท่าน เลือกนะครับผมมากมายหลายรุ่นด้วยกันนะครับ และก็มี โปรโมชั่นดีๆนะครับผมที่จะ นำเสนอนะครับให้กับลูกค้า เป็นพิเศษเลยนะครับผมสำหรับโปรโมชั่นช่วงนี้นะครับ ก็สนใจสอบถามข้อมูลหรือรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผมก็ติดต่อมา หารักเซลได้นะครับผมก็ ยินดีดูแลรับใช้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับพร้อมทั้งลูกค้าทุกคนทุกท่านนะครับผม โอกาสหน้ามีเวลาเดี๋ยวมาพบเจอกันใหม่อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ รักเซลต้องขออนุญาตขอตัวไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ